Ayaka Shenhe สองสาว Cryo waifu ที่อยู่ในใจใครหลายๆคน แต่ว่านะ นี่ก็ผ่านมานานแล้วตั้งแต่ที่เราได้เจอเธอครั้งแรก ตอนนี้พวกเธอยังน่าจีบอยู่ไหมนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaewKao Channel นะ กับผมพี่แมว และถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แต่ว่าคุณยังไม่ได้ครอบครองพวกเธอแล้วก็ ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดครับ ส่วนว่าเพราะอะไรน่ะหรอ ก็เพราะว่าคุณยังอวยไม่พอยังไงล่ะหยอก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  สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติม มามะ เดี๋ยวพี่แมวจะเล่าให้ฟัง ขอเริ่มกันที่ตัวละครสุดที่รักของผมก่อนละกัน คุณ Shenhe ตัวละคร support ธาตุน้ำแข็งสุด niche ที่ปั้นไม่ยากแถมราคาไม่แพง ก็ถ้าไม่นับว่าเธอเป็นตัวละคร 5 ดาวอะนะ คุณ Shenhe มาพร้อมกับสกิล E ที่สามารถ buff การโจมตีธาตุน้ำแข็งของตัวละครในทีมได้ โดยการ buff นี้จะนับเป็นจำนวนฮิตและนับแยกตามตัวละคร คุณสามารถใช้สกิล E ได้ 2 แบบ คือแบบกดแตะที่จะเป็นการ buff 5 ฮิตและแจกโบนัสความเสียหายสกิลธาตุและสกิลท่าไม้ตาย 15%และแบบกดค้างที่จะเป็นการ buff แบบ 7 ฮิตและแจกโบนัสความเสียหายการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตี 15%ส่วนสกิล Q หรือท่าไม้ตายของเธอนั้นจะเป็นการเปิดวงแปะน้ำแข็งทำ damage คล้ายๆกับท่าไม้ตายของคาซึฮะ โดยรวมแล้ว damage ถือว่าไม่ได้แรงจนหวือหวา และอัตราการแปะธาตุน้ำแข็งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้บ้าง แต่จุดสำคัญเลยก็คือการให้โบนัสธาตุน้ำแข็งแก่ตัวละคร พร้อมแจกลดต้านทานธาตุน้ำแข็งและกายภาพของ monster ในวง น่าเสียดายนะ ที่ C0 น่ะสกิล Q มี uptime แค่ 12 วินาที ในขณะที่มี cooldown นานถึง 20 วินาที สำหรับการปั้นตัวละคร Shenhe อันที่จริงผมว่าสุดที่รักของผมนั้นไม่ใช่คนเรื่องมากอะไรเลย คุณสามารถเอา artifact เหลือใช้ประกอบเป็นเซต 2 ชิ้นที่เพิ่มโบนัส Attack อย่าง Gladiator และชิเมนาวะเป็นต้น ด้วยความที่ออฟหลักที่ต้องการคือ Attack เปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้วยและหมวกจึงไม่จำเป็นต้องไปแย่งใครเขา ส่วนค่า Critical Value เอาจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะ damage ของนางนั้นไม่ได้สูงเท่าไรนัก ถ้าจะให้เลือกแล้วก็ขอออฟรองที่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานจะดีกว่า เพราะสกิล Q ของนางอ่ะใช้พลังงานตั้ง 80 หน่วยแน่ ส่วนอาวุธนั้นก็แสนจะง่ายได้ และมีอาวุธสี่ดาวที่ใช้งานได้ดี ที่ที่ผมแนะนำที่สุดเลยก็คือหอก Wavebreaker ที่มี base stat สูงถึง 620 หน่วย สูงที่สุดในบรรดาอาวุธสี่ดาว ไม่เพียงเท่านั้นนะ อาวุธชิ้นนี้ยังให้โบนัสเป็นเปอร์เซ็นต์ attack อีกต่างหาก แถมแฟชั่นก็ยังดูเข้ากันเข้ากัน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขัดด้วยนะ อัพเลเวลให้เต็ม แล้วก็เอาไปสู่ขอนางโลด หรือถ้าไม่มีก็พอมีชิ้นอื่นที่ใช้แทนได้อยู่บ้าง อย่างหอกกิจกรรม Missive Windspear เอาเป็นว่าเน้นค่า Attack ไว้ก่อนก็แล้วกัน ยิ่ง base Attack สูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทีนี้เรามาพูดถึงความคุ้มค่าของนางบ้าง ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ว่านางอ่ะมีสิ่งที่ทำได้ดีและข้อจำกัดอยู่ จุดเด่นของนางก็คือสกิล E ที่ buff damage ได้จำนวนมหาศาล โดยเฉพาะกับตัวละครที่มีโบนัสความเสียหายหรือค่า critical สูงๆ ผมลองคำนวณคร่าวๆ มาให้ทุกท่านได้ลองพิจารณาดูนะ เมื่อแยกตัวประกอบสมการคำนวณ damage ออกมา การคิด damage ที่เพิ่มขึ้นจากการ buff ของคุณ Shenhe ก็เหมือนคิด damage การโจมตีของตัวละครโดยทั่วไปนั่นละ กรณีนี้ผมให้สุดที่รักของผมมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 3,400 หน่วย อัพสกิล E ที่เลเวล 8 มีตัวคูณ buff อยู่ที่ 73% สมมุติว่าเป็นการ buff ให้ Ayaka ที่มีโบนัสความเสียหายจากการใส่ถ้วยน้ำแข็ง buff ของ Ayaka เอง buff ของคาซึฮะ และ buff จากคุณ Shenhe รวมแล้ว 150% มีความแรง crit เฉลี่ยอยู่ที่ 200%และสมมุติให้ monster ที่โดนตีโดน debuff ทำให้โดน damage แรงขึ้น 20%จากการคำนวณพบว่าการโจมตีใดๆของ Ayaka จะแรงขึ้นประมาณ 15,000 หน่วย หรือก็คือถ้า Ayaka ของคุณตีฮิตละ 5,000 damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20,000 สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยตีครบ 7 ฮิตนะ โอ้ย damage รวมทั้ง rotation น่ะ เพิ่มทีเป็นแสน แต่ว่านะไอแสนเนี่ย แม้จะดูเยอะ แต่ถ้าเจอมอนหมู่เข้าไป ตัวเลขนี้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะจ๊ะ จะ monster กี่ตัว damage ที่เพิ่มขึ้นก็เท่าเดิมนั่นละ ลองเปรียบเทียบดูกับการวี่นะ โดยทั่วไป การวี่ใส่อาวุธ BP ปั้นพอใช้งานได้ จะมี damage ของลูกเห็บจากท่าไม้ตายอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต่อฮิต โดยการสุ่มตกของไอ้เจ้าลูกเห็บเนี่ย มันจะมีกฎที่ชัดเจนอยู่ก็คือลูกเห็บจะไม่ตกโดน monster ตัวเดิมจนกว่าจะครบลูกที่ 5 มีลูกเห็บตกทั้งหมด 50 ลูก นั่นหมายความว่าจะมีลูกเห็บที่ตกโดน monster แน่ๆ 10 ลูกต่อ monster 1 ตัว ยิ่ง monster มีจำนวนเยอะหรือมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ damage โดยรวมก็ยิ่งสูง และยิ่งถ้าเราสามารถรวม monster ได้อีกนะ จะทำให้ damage ของ rotation เพิ่มสูงขึ้นไปอีกอย่างมหาศาลเลย เพราะลูกเห็บอ่ะมันทำความเสียหายเป็น AOE ขนาดเล็กๆยังไงล่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะ ในกรณีทั่วไปที่เราจะเจอ monster มากกว่า 2 ตัว หรือเจอ monster ตัวใหญ่อย่างใน Abyss การวี่จะดูเฉิดฉายกว่าคุณ Shenhe แม้ว่าจะเอามาเล่นเป็นตัวละคร support ก็ตาม อ้อแล้วก็ท่าไม้ตายของการวี่น่ะแจกโบนัสน้ำแข็งแก่ตัวละครที่ยืนอยู่ในวงอีก 20%ด้วยนะ แถม uptime 100% อีกต่างหาก ใช้งานง่ายกว่ากันเยอะ โดยปกติแล้วการที่เราใส่คุณ Shenhe ก็เพราะว่าเราต้องการตัวเลขอลังอลัง ในขณะที่ถ้าคุณต้องการ damage โดยรวม การวี่อาจจะตอบโจทย์มากกว่า หรือถ้าต้องการความ safe เดียวหน้าก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะ Shenhe นั้นไม่สามารถ heal ให้คุณได้ ตี้ที่ใช้งานโดยหลักก็จะเป็นตี้ Ayaka และตี้การวี่ แน่ละ ก็ตอนนี้มี DPS น้ำแข็งดีๆอยู่แค่ 2 ตัวนะ ถ้าจะให้ดีก็ควรพานางไปคู่กับตัวละคร buff แน่นๆ อย่างคาซึฮะหรือโบนา เพื่อรีด damage จากการ buff ของนางให้ได้มากที่สุด ส่วนเรื่องของกลุ่มดาว ผมขอแนะนำที่ C0 และถ้าอวยที่ C2 กลุ่มดาวที่ 1 จะทำให้นางสามารถกด E ได้ 2 ครั้ง เพื่อเอาผล buff ทั้ง 2 จาก passive แต่เนื่องจากจำนวนครั้งของการ buff นั้นไม่ได้บวกเพิ่มหรือซ้อนทับกันแม้ว่าคุณจะกด 2 ครั้งติดก็ตาม สุดท้ายคุณก็ต้องสลับไปที่ตัวละครอื่น เพื่อมาใช้ผลของ buff ให้หมดก่อนอยู่ดี ความสำคัญของกลุ่มดาวที่ 1 จะลดลงไปเมื่อคุณสามารถใช้งานเธอได้อย่างชำนาญมากยิ่งขึ้น หรือร่างกายของคุณสามารถจดจำระยะเวลา cooldown สกิล E ของเธอได้ ในขณะที่กลุ่มดาวที่ 2 จะทำให้ท่าไม้ตายของนางอยู่นานขึ้นเป็นระยะเวลา 18 วินาที หรือก็คือมี downtime อยู่แค่ 2 วินาทีเท่านั้น มีผลต่อ gameplay และ rotation เป็นอย่างมากเลย นอกจากนี้ก็ยังแจก Cryo Critical Damage อีก 15%แต่ก็นะ ผมว่าส่วนนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะตัวละครน้ำแข็งมักถูกปั้นให้มี Critical Value สูงอยู่แล้ว สำหรับกลุ่มดาวที่ 4 ผมมองว่าค่อนข้างไร้สาระ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้ Shenhe มาทำ damage อะไรขนาดนั้น กลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 จะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิลธาตุและสกิลท่าไม้ตายตามลำดับ ส่วนกลุ่มดาวที่ 6 นั้นจะเปลี่ยน Shenhe ให้กลายเป็นพระเจ้า ไม่สิ จะเปลี่ยน Shenhe ให้กลายเป็นตัว buff ระดับพระเจ้า ถ้าไม่เชื่อผมแนะนำให้คุณลอง search ใน YouTube หาคลิปจงหลี Shenhe C6 ดู ผมว่านั่นน่าจะกระตุ้นต่อมกิเลสของใครหลาย ๆ คนเลยละ ผมก็เช่นกัน โดยสรุปแล้ว Shenhe ถือเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายทำหน้าที่ของนางได้ดี และมีวิธีเล่นที่ตายตัว แต่ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหม ต่อให้ผมรักนางแค่ไหนก็ขอตอบอย่างสัตย์จริงว่าไม่มาก โดยมีสาเหตุหลักก็คือ แม้ว่าทีมที่ต้องการนางจะมีอยู่อย่างจำกัด แต่ในขณะเดียวกันทีมเหล่านั้นก็สามารถใช้ตัวละครอื่นเพื่อทดแทนนางได้ เฮ้อ พูดแล้วก็เศร้าเล็กน้อยอะนะ มาต่อกันที่นางเอกของเราดีกว่า คุณหนู Ayaka แห่งตระกูลคามิสโตะ สุดยอดตัวละคร top tier ที่พร้อมจะพาคุณจบทุกคอนเทนต์ในเกม ไม่ว่าจะเป็น Abyss Dungeon กิจกรรม หรือแม้แต่การสำรวจโลก เธอสามารถมอบให้คุณได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความน่ากลัว Ayaka ถือเป็นตัวละครระยะประชิดเพียงตัวละครเดียวที่สามารถเคลือบธาตุอาวุธของตัวเองได้โดยตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลย นอกจากการกด dash สั้นๆ จากนั้นดาบของคุณก็จะส่องประกายเป็นระยะเวลา 5 วินาที เท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้า dash ชน monster ไม่เพียงแต่จะเป็นการแปะธาตุน้ำแข็งแก่ monster เท่านั้น คุณยังได้โบนัสน้ำแข็งแถมได้รับ stamina คืนอีก 10 หน่วยอีกต่างหาก หรือก็คือแปะธาตุฟรีนั่นละ สกิล E ของนางก็ใช่เล่น ด้วยตัวคูณความเสียหายที่มหาศาล อีกทั้งยัง buff ความเสียหายจากการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีถึง 30%เป็นระยะเวลา 6 วินาที จะเกินปุยมุ้ยอ่ะ ส่วนสกิล Q หรือท่าไม้ตายนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ปลดปล่อยเครื่องซักผ้าสร้าง damage เบิ่มๆชนิดที่ทำให้ monster แหลกสลายกลายเป็นผุยผงไม่ต่างจากใจเรา ว่ากันว่านะ damage กว่าครึ่งหนึ่งของ rotation มาจากท่าไม้ตายของนางนี่แหละ ในส่วนของการปั้น artifact แน่นอนว่าเซตที่โกงที่สุดคงหนีไม่พ้นเซตสี Blizzard ที่ให้อัตราคริสูงถึง 40% ออฟหลักที่แนะนำคือค่าพลังโจมตี โบนัสน้ำแข็ง และความแรงคริ แต่ด้วยความที่คุณหนู Ayaka ของเราอ่ะสามารถ buff โบนัสความเสียหายให้กับตัวเองได้พอสมควร บางครั้งจึงสามารถอนุโลมให้นางใส่ถ้วยพลังโจมตีแทนได้หากมี substat ที่ดีพอ และเนื่องจาก damage ส่วนใหญ่นั้นมาจากท่าไม้ตาย ดังนั้นการบริหารจัดการอณูธาตุจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับนาง โดยทั่วไปนางจะต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ประมาณ 140 หน่วย น้อยกว่านี้ได้หากมีตัวละครที่ปั่นพลังงานธาตุได้ดี หรือใส่อาวุธอเมโนมะก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการลดค่าฟื้นฟูพลังงาน ก็หมายความว่าเราสามารถนำค่าไปลง critical เพิ่มได้นั่นเอง อาวุธที่ดีที่สุดสำหรับนางคงหนีไม่พ้นอาวุธประจำตัวอย่างดาบ Mistsplitter ค่าเฉลี่ย damage จากการคำนวณสูงกว่าดาบ 5 ดาวชิ้นอื่นๆถึง 10% หรือถ้าเทียบกับอาวุธ 4 ดาวที่ดีที่สุดของนางอย่างอาเมโนมะ ดาบ Mistsplitter ทำได้ดีกว่าถึง 25% อย่างไรก็ตามนะลำพังแค่ดาบอาเมโนมะก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้ว หรือถ้าใครมีดาบ BP ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่จะ balance อัตรา crit ยากหน่อย และต้องใส่ใจในการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีมากขึ้น อ้อแล้วก็ดาบ BP อ่ะสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะ เผลอๆอาจจะไม่ต้องใส่ตัว heal ในทีมเลยเผื่อใครสนใจ สำหรับการจัดทีม โดยทั่วไป Ayaka จะถูกจับคู่กับตัวละครธาตุน้ำแข็ง1ตัว เพื่อให้ได้ผลของสันพ้องน้ำแข็ง และใส่คู่กับตัวละครลมอีก1ตัว สุดท้ายก็เลือกเลยว่าคุณอยากได้อะไร ถ้าอยากได้ burst แรงๆ เบนเน็ตหรือโมนาก็เป็นทางเลือกที่ดี หรือถ้าเอา safe หน่อย ตัวละครแปะน้ำอย่างนายน้อยหรือโคโคมิก็น่าสนใจ วันนี้ผมขอเสนอการจัดทีม 4 รูปแบบก็แล้วกันนะ ทีมแรกทีมประหยัด Ayaka เดียวนาซูโคส ซิงชิว มีข้อดีคือความประหยัด ทีมที่ 2 ทีมพรีเมียม Ayaka การวี่ เวนติ โคโคมิ ข้อดีคือเล่นง่าย มันหมูสบาย ทีมที่ 3 ทีมอลัง Ayaka Shenhe คาซึฮะ โมนา เอาไว้จัดการมอนเดี่ยวโดยเฉพาะ และทีมที่ 4 ทีมละลาย Ayaka โรซาเลีย เบนเน็ต เซียงหลิง สำหรับคนที่เบื่อทีมแช่แข็งอะนะ ส่วนใครที่กำลังสนใจว่าจะเอาไปเล่นกับตีมาเฟือง ไม่ต้องเลยนะ ตีมาเฟืองนะเล่นแค่3ตัวละครก็ยังไหว ไม่ต้องใส่ Ayaka หรอก ในส่วนของกลุ่มดาวก็เช่นเดียวกับ Shenhe ผมขอแนะนำที่ C0 หรือถ้าอวยก็ที่ C2 กลุ่มดาวที่ 1 จะช่วยลด cooldown skill E ได้เมื่อคุณโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีแล้วติด critical ซึ่งฟังดูแล้วก็เหมือนจะดีนะ แต่หากคุณอยากเล่นกลุ่มดาวนี้คุ้มค่า คุณจะต้องพยายามให้ Ayaka ยืน field พยายามออกท่าโจมตีให้บ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งถ้าหากคุณเป็นคนที่เอาแต่ dash หลบอยู่ใน Abyss เอฟเฟกต์ของกลุ่มดาวนี้ก็แทบไม่ถูกใช้งานเลย การลด cooldown skill E แค่ 1-2 วิอ่ะไม่ได้ทำให้ rotation ของคุณเปลี่ยนไปหรือดีขึ้นหรอกนะ และอย่างไรเสีย damage ส่วนใหญ่ของคุณก็ยังมาจากท่าไม้ตายอยู่ดี ในขณะที่กลุ่มดาวที่ 2 จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่เป็นไปได้ของท่าไม้ตายสูงสุดถึง 40% ถ้า DPS ครึ่งหนึ่งของคุณมาจากท่าไม้ตายของ Ayaka แล้วก็ กลุ่มดาวนี้ก็เหมือนเพิ่ม DPS ไปเลยตรงๆ 20% ทั้งนี้ก็คือในกรณีที่คุณสามารถรวบหรือแช่ monster ได้นะ กลุ่มดาวที่ 2 ว่าแรงแล้ว กลุ่มดาวที่ 4 ยิ่งแล้วใหญ่ การลด Defense Monster 30% ก็เหมือนการเพิ่ม damage ไปอีก 15% นั่นละ ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมว่า monster ทั่วๆไปอ่ะไม่เหลือซากตั้งแต่คุณปลดกลุ่มดาวที่ 2 แล้วล่ะ กลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 จะเป็นการเพิ่มเลเวล skill ท่าไม้ตายและ skill ธาตุตามลำดับ ส่วนกลุ่มดาวที่ 6 จะทำให้การชาร์จโจมตีของคุณแรงขึ้นแบบ 300%ทุกๆ 10 วินาที ถึงตอนนั้นยังเหลือ monster ในสนามอีกเหรอถามจริง สรุปแล้ว Ayaka น่ากดหรือไม่ ก็คงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า Ayaka เป็นตัวละครที่เก่ง เก่งตั้งแต่ไหนแต่ไร เก่งเสมอต้นเสมอปลาย และใช้เป็นตัวละครแบกทีมก็ยังได้ แต่น่าเสียดายนะด้วยความที่นางเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็ง การมาถึงของมะเฟืองทำให้นางดู drop ลงไป Ayaka น่ะไม่ได้อ่อนลงหรอกนะ แต่มะเฟืองน่ะมันแรงเกิน ถ้าถามผมว่า Ayaka เป็นตัวละครที่จำเป็นนะตอนนี้ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ซะทีเดียว ถ้าคุณยังมีตัวละครน้อย และการจบคอนเทนต์ต่างๆ นั้นเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ Ayaka ถึงเป็นตัวละครลำดับแรกๆ ที่ผมจะแนะนำ แต่ถ้าคุณคาดหวังความคุ้มค่าและอยากผ่าน Abyss อย่างง่ายดายด้วยงบที่จำกัด รอตัวละครธาตุไม้เถอะครับ พวกนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องอัพ skill ด้วยซ้ำ แค่หาตัวละครธาตุไฟฟ้ามาสักตัว อัพขึ้นเลเวล 90 โยน artifact และอาวุธ EM ให้ แค่นี้ก็จบ Abyss ได้แล้ว และไม่ต้องไปแย่งตัวละครจากทีม Nation ที่ปัจจุบันยังไงก็เมฟขิงๆยังไงล่ะ สุดท้ายสำหรับคำถามที่ว่ามี Ayaka แล้วเปิด Shenhe หรืออาวุธประจำตัวดีสำหรับผมถ้าเลือกได้ ผมแนะนำให้เปิดอาวุธประจำตัวละกัน เพราะความคุ้มค่าของตู้นี้ถือว่าได้อยู่ ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆอะนะ หอกประจำตัวของ Shenhe ถือเป็นก้อน stat ชั้นดีที่มีคนใช้งานได้เยอะ ส่วนดาบ Mistsplitter เองก็ถือว่าเป็นดาบ top tier สามัญประจำบ้านพอๆกับดาบ Jade Cutter ซึ่งนอกจาก Ayaka จะใส่ดีแล้ว ใส่ให้ตัวละครอื่นอย่างเบนเน็ตนี่ก็โคตรโหดเลย เหมือนกับยกระดับทั้ง ID ของคุณก็ไม่ปาน แต่ก็นะ ผมหมายความว่าถ้าเลือกได้ การกดตู้อาวุธน่ะ ถ้าไม่ครบ 3 การันตีก็อย่ารีบเปิดเลย ถ้าไม่อยากเสียใจในภายหลัง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Ayaka Shenhe หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้หน่อย หรือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร สามารถมาถามผมในไลฟ์ก็ได้ ผมจะไลฟ์ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะ